สวัสดีครับก็ รับจ็อบครับ บักแดนทำสีรถยังไม่เสร็จนะ ทำสีรถเกี่ยวยังไม่เสร็จ มีจ็อบ สามเที่ยวครับ ยายให้วิ่งเอาเองเลย เขาจะเอาคิตตี้มาใส่ มันก็ข้อดีของรถเก่าครับไม่มีงวด ก็เลยไม่เดือดร้อนไม่ต้องไป ตัดราคา บางคันนะครับโอ้โหเล่นไปเดือนละหกหมื่นเลยนะ มีคนขับให้ ทำงานรายเดือนนะครับเดือนหกหมื่น ตกวันละสองพันเองนะตกวันละสองพันแล้วก็ค่าคนขับล่ะ ค่าคนขับต้องมีอย่างน้อยที่สุดนะห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยอ่ะ มันขนาดนั้นเลยครับ เห็นในคลิปไหมบอกให้มายึดอ่ะ บอกให้เขามายึดรถเอาเลย มันมันคือเรื่องจริงนะครับมันคือเรื่องจริง และเศรษฐกิจอย่างเงี้ยครับแล้วใครจะอยากได้ดินครับ อันนี้ก็คือโรงเรียนขอมาครับก็เลยให้ราคาพิเศษไป ไปถมโรงเรียนครับ รถดำเขาก็อยู่ ก็ไม่มีงวดทั้งสองคันครับ รถเกี่ยวก็ เสร็จแล้วครับเหลือเก็บสีครับเก็บสีกับเช็คระบบไฟ ไฟไม่สว่างทั้งคันเลย เนี่ย เขาจะตักเองนะครับตักเอง แล้วก็ไปเทเอง คนคนละเรื่องครับแฝดนิสัยไม่เหมือนกันด้วย นิสัยต่างกันลิบลับเลย เออ ยางมา สิไปเคลียร์ให้ยางยางมาตักเอาเลย พอ โง่เขต แล้วเขตจะขับรถดำนะครับ เขตจะขับรถดำ ดินหมดแล้วครับมันมันไม่คุ้มนะครับ ตักมาถ้าเราไปเทขายก็สองร้อยห้าสิบแล้วอันนี้ตักขึ้นอีกรอบติดรถมาเดินอีกรอบหนึ่ง แต่ก็ช่วยโรงเรียนครับช่วยโรงเรียน ดีกว่าไปทำบุญนะครับดีกว่าไปทำบุญที่วัด อืม ช่วยส่งเสียเมียน้อยพระ แต่นี่ก็อย่างที่ว่าครับ พระใหญ่ๆอ่ะไม่น่ากราบจริงครับไม่น่ากราบจริงผมบอกเลย ผมเคยบวชเรียนตั้งแต่เด็กนะตั้งแต่ปหกปหกปมหนึ่งอ่ะอยู่มหนึ่งอ่ะ ยิ่งเจ้าคณะยิ่งตัวดีเจ้าคณะอำเภออำเภอตำบลนี่ มีรถส่วนตัวขับมีเมียพุ่นนะ มันคือเรื่องจริงครับ เนี่ยยายให้ค่าขนมไปโรงเรียนเอง ให้ตักเองเอาไปขายเอง ต่างกันลิบลับนะครับไอ้เสื้อชมพูนะครับไม่เป็นทั้งนิดเลย มันไม่ชิน control นะไม่ได้ขับนานแล้ว อ๋อว่างดิล่ะ เนี่ยคันเร่งไฟฟ้ามันเป็นอย่างนี้ น่าไปติดรถเกี่ยวเนาะคันเร่งไฟฟ้าเนี่ย แต่ยาเลยครับ ยังเนี่ย ถอดขวดแบตนะ ไปถอดให้หนัง ฮะ ถอดให้หนัง
กุญแจมันปิดสวิตช์แล้วไฟมันมาดับดิ
เออไปไปละ แม่พี่บากไปนำ ลวนหมดแล้วครับ เออซื้อไปเพื่อเที่ยนซะ ผ่า ไปหมดบ้านแล้วครับ เทโรงเรียนนี่ไหมสองโลนี่ไหม เอา ไปทางบ้านแล้วครับ ไป เก็บงานต่อ